กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการเรานี่
ครับผม
ช่วงนี้เป็นช่วงโปรดของฝ้ายมาก
นะครับ
เป็นช่วงที่ทำให้รู้ว่าเราสามคนเนี่ยไม่ได้โดดเดี่ยวในโลก
นั่นไง
คือผมว่าไม่ใช่
<laughs> นั่นสิครับ
มันมี
ช่วงโปรดของฝ้ายแล้วเพราะช่วงนี้ถ้าจบไปฝ้ายจะได้ทานข้าว
ครับ
ก็หิวมากมากแล้วเบรกนี้เป็นเรื่องแบบอาหารทั้งนั้น
แต่ที่ฝ้ายพูดนั้นไม่ผิดครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าช่วงนี้นั้นสำคัญอย่างยิ่ง
ครับผม ที่สุด
กับประเทศของเรา
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับเพราะเราเนี่ยจะไปควานหาเราดีไซน์ฮีโร่
อือหือ
นะครับซึ่งร่วมเป็นหนึ่งในขบวนการดีไซน์กู้ชาติกับเรานะครับพวกเขาเหล่านี้นั้นกระจายตัวอยู่รอบๆตัวเราซอกแซกซอกซอนแฝงตัวอยู่
ครับ
ค่ะ
แต่ยังทำภารกิจกู้ชาติด้วยดีไซน์
ซึ่งเราเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับว่า
ครับ
กระบวนการของเรานี่นะครับไม่ได้มีแค่เฉพาะเราเท่านั้น
ครับผม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเหล่าดีไซน์ฮีโร่พวกนี้ ก็มีหลากหลายที่หลากหลายคนในประเทศนะครับ
นี่
ค่ะ
ครับผม
รวมถึงคุณผู้ชมเองก็สามารถเป็นดีไซน์ฮีโร่ของเราได้นะครับ
ไม่รู้ตัวสิครับนะ
ซึ่งนะครับปัจจุบันนี้ถ้าใครได้รับ ตำแหน่งดีไซน์ฮีโร่ของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษา
ครับผม
นะครับ junior designer หรือดีไซน์ที่ไประดับโลกแล้วเราจะมีเข็มเชิดชูเกียรติไปติดให้นะครับ
ครับผม นี่ นะช่างเท่เหลือเกินช่างเท่ซะเหลือเกินนะครับ
นั่นเลยเท่ซะเหลือเกิน หวังว่าผู้คนคงอยากจะติดนะครับเข็มเชิดชูเกียรติ
ครับผมนี่
เราไปดูกันครั้งนี้ว่าเรามีใครที่เป็นแบบ
เป็นดีไซน์ฮีโร่ของเรา
เป็นคนกู้ชาติเป็น design hero ที่มาร่วมกระบวนการกับเราด้วย
ไปพบกับเขาเลยครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิยตานิกาจิค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิว ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปี 4 ม.รังสิต คณะสถาปัตย์ แล้วก็สาขานวัตกรรมการออกแบบค่ะ ก็คือโครงการนี้ก็ทำเกี่ยวกับชื่ออรุณสวัสดิ์ค่ะ เป็นอาหารเช้าแบบไดทูค่ะ ที่มาของโครงการนี้มันเริ่มจากว่าเรามองว่าไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตของคนทำงานในออฟฟิศอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเขามีการเร่งรีบในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้มองข้ามการทานอาหารเช้า เราน่าจะดึงตรงเนี้ยมาไอการออกแบบได้ แล้วซึ่งแบบตัวเองก็เป็นคนชอบแบบว่าชอบกินอาหาร แต่ก็ไม่ค่อยได้ทานอาหารเช้าเท่าไหร่เหมือนกัน ใช่ ตอนแรกมองไว้กับอาจารย์เงี้ยน้องว่า เอ้ย ไปตั้งที่ ตรงปั๊มน้ำมันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แต่พอลองแล้วมันไม่โอเค ก็เลยเปลี่ยนมาตรงทางขึ้นทางด่วน ซึ่งคนที่ทำงานเงี้ยเขาก็ต้องมีการผ่านจุดนั้น เราอยากให้แบบว่าเป็นทางที่คุณสามารถแวะได้ก่อนที่จะไปทำงาน แล้วสามารถที่จะรับประทานหรือว่ากินง่ายๆที่บนรถได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ รูปแบบการออกแบบเนี้ยเราไม่ต้องลงจากรถเลย ก็คือเราสามารถมาสั่งอาหารแล้วก็มารับอาหารได้ แต่นอกจากอันเนี้ยเราก็จะมีการดีไซน์ทั้งรูปแบบแพ็กเกจรูปแบบการกินที่สามารถรับประทานได้บนรถเลย โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องแบบเหมือนแต่ก่อนคงต้องแบบกินข้าวเหนียวหมูปิ้งเราต้องทำกินอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมันก็เลอะปากเลอะมือแล้วก็หาทิชชู่เช็ดมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เราก็เลยมองว่าจะกินยังไงให้มันง่ายเราก็ออกแบบตั้งแต่วิธีการกินวิธีแพ็กเกจรูปแบบการกินอันนี้เลย แล้วก็มองว่าคนอ่ะพอเห็นว่าอาหารไทยมันทานยาก เราก็เลยไปหาทานพวกฟาสต์ฟู้ดพวกขนมปังแทนซึ่งมันไม่มีประโยชน์กับตอนเช้าเลย เราก็เลยว่าคนไทยย่อมอยากรับประทานอาหารไทย เพราะเราก็ยังชอบกินอาหารไทย เราก็เลยมองว่าทำยังไงให้อาหารไทยอ่ะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ง่าย เราก็ต้องออกแบบว่าเราอาจจะทำเป็นคำตอนที่ออกแบบอะค่ะออกเป็นคำที่มันสามารถรับประทานง่ายข้าวเหนียวหมูปิ้งแทนที่มันปกติมันอยู่บนไม้ใช่ป่ะคะกินแล้วมันเลอะมืออย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนว่าลองทำแบบคำที่มันสามารถแบบกินง่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยมาดีไซน์ตรงนี้ ตอนออกแบบนี้นะคะก็คือว่าออกแบบทั้งแบรนด์ทั้งตั้งแต่โลโก้เราก็เลือกว่าเราจะทำยังไงให้โลโก้รู้สึกสื่อว่ามันคืออาหารเช้า ก็ต้องเลือกตั้งแต่สีโทนสีที่จะใช้ทั้งร้าน ตั้งแต่ ทั้งชุดพนักงานตั้งทุกอย่างเลยอะค่ะก็คือให้มันตอบว่ามันคืออาหารเช้าแล้วซึ่งมันเป็นอาหารเช้าที่ไม่ได้แบบว่าเป็นร้านตั้งแต่ตัวแพ็กเกจที่เราออกแบบเราใช้สีโทนสียังไงเราก็เลือกมาแล้วก็ออกแบบ แล้วก็ตัวสถาปัตยกรรมอย่างเงี้ยเราก็เลือกที่แบบว่าคนไทยมองว่าอาหารไทยมันก็ต้องแบบไทยเราก็เลยแบบว่าให้มัน modern ขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันดูแบบว่าเข้ากับยุคสมัยใช่ค่ะก็เลยดูทุกอย่างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ที่แบบว่ามองสำคัญมากก็คือเรื่องแบรนด์ที่แบบว่าเรื่องสีเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเรื่องเงี้ยเราเลือกสีเหลืองก็มองว่าเหมือนอรุณสวัสดิ์อะแบบเราต้องการไปบอกว่า ของอาหารเราเนี่ยไปทักทายคุณตอนเช้าว่าอรุณสวัสดิ์นะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าใช้สีเหลือง แล้วก็มีการเลือกแบบว่าสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเข้ามารู้สึกแบบให้มันดูสบายสบายแล้วแบบตอนเช้าตอนแรกก็คิดอยู่ว่าตอนเช้าเราก็มองแบบท้องมองนึกถึงท้องฟ้าก่อน ก็มองว่าเอ้ยหรือว่าเราใช้เป็นพระอาทิตย์สีเหลืองหรือว่าจะเป็นท้องฟ้ามันจะดูก็ดูเย็นๆแต่ก็มองว่าเอ้ยมันสีฟ้ามันก็กลายเป็นสี ในช่วงตอนเย็นได้ก็เลยเลือกที่จะเป็นสีเหลือง ก็คือเรามีตั้งแต่ป้ายข้างหน้าที่มันเป็นตัวแบบว่าเราออกแบบตั้งแต่ตัวป้ายที่อยู่หน้าร้านที่มันสามารถยื่นออกมาเป็น signage แล้วก็มีแบบว่า เป็นเมนูอาหาร แต่ว่าทีเนี้ยเราก็เลยมองว่าจะทำยังไงให้คนรู้จักใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบว่ามันก็จะมีแบบว่าเข้าไปตามออฟฟิศ นอกจากนี้ที่แบบว่าเป็น drive thru ใช่ไหมคะ เราก็มองเป็นที่มันมีบริการเสริมเช่น Delivery ค่ะ ที่ทำจุดแรกที่จะตั้งอ่ะ ก็มองว่าแถวแจ้งวัฒนะใช่ไหมคะ ก็เลยว่ามันตรงนั้นมันก็จะมีทั้ง สำนักงานอะไรต่างๆ เราก็เลยแบบว่ามีการแบบว่าเป็นการโปรโมทร้านง่ายๆก็คืออาจจะมีการส่ง Delivery ถ้าเกิดคนที่คุณแบบว่าคุณรีบไปตรงนั้นแล้วคุณทำงานอยู่แต่คุณอยากกินของเราอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราลองมีบริการเสริม Delivery เข้ามาใช่ค่ะ แต่ว่า เราอยากให้มันไม่ได้มองว่ามันจะมีแค่จุดเดียว ถ้ามองที่กรุงเทพอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าถ้ามันมีขึ้นก็อยากให้มันมีทั่วๆ แล้วมันรู้สึกว่าถ้าคุณอยากจะทานเมื่อไหร่อ่ะคุณต้องได้เห็นโลโก้ได้เห็นแบรนด์ได้เห็นร้านเราแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเราอยากทำเพื่อที่เพิ่มมูลค่าให้กับอาหารไทยแล้วคนอ่ะแทนที่แบบคนจะไม่ได้มามองข้ามการรับประทานอาหารไทยอ่ะเรารู้สึกว่าเราอยากให้เห็นคุณค่าตรงนี้ แล้วเราก็อยากให้ ตอบไลฟ์สไตล์ของคนที่ว่า จะทำยังไงตอนแรกก็มองว่าจะทำยังไงให้อาหารอ่ะมันทานง่ายขึ้น มันรูปแบบง่ายขึ้น ใช่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราทำอันนี้ขึ้นมาแล้วมันถ้ามันเกิดขึ้นจริงอ่ะแน่นอนว่าคนที่แบบรับประทานได้อย่างน้อยคนก็ได้รับประทานอาหารไทย อย่างน้อยมันประหยัดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็มันจะตอบไลฟ์สไตล์ของคนทำงานได้จริง ๆ ค่ะ การออกแบบนวัตกรรมเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเวลามองเงี้ยมันไม่ได้มองว่าการสร้างของขึ้นมาใหม่ตลอดเวลา แต่เราสามารถสร้างของที่แบบว่ามีอยู่รอบตัวเรา สามารถเอามารวมกันหรือมา adapt กัน แล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ ก็เลยมองว่านวัตกรรมเนี่ยน่าจะเป็นของที่สร้างขึ้นมา ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นของใหม่อะค่ะ สร้างแบบว่าของที่มีอยู่แล้วก็ได้ ให้มันเกิดขึ้นใหม่ นี่ก็คือนวัตกรรมในความคิดของนิวค่ะ ก็จริงๆการออกแบบถ้าออกแบบยังไงให้ไปอยู่ในใจคนอย่างแรกเวลาเราดีไซน์ เราต้องทำให้มันเป็นกรุ๊ปเดียวกัน มันเป็นก้อนเดียวกันก็คือว่าคุณมองแล้วมันไม่มีอะไรที่มันออกนอกเหตุ ก็คือเราคิดอะไรเราต้องเขียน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 ไปก่อน แล้วทีเนี้ยเราค่อยตัดออกตัดออกตัดออก แล้วเราจะเหลือ keyword สำคัญที่เราสามารถเลือกมาที่จะสร้างให้แบรนด์เราอ่ะเป็นหนึ่งอันเดียว แล้วทีเนี้ยเราก็ออกแบบตรงนั้น แน่นอนคนดีไซน์เราก็ต้องอยากให้มีคนมาใช้งานของเรา เราก็ต้องมีการแบบคิดทั้ง marketing การทำแบบว่า PR ต่างๆ ที่จะทำให้แบรนด์เราเป็นที่รู้จัก จริง ๆ ทุกคนมีความเป็นครีเอทีฟในตัวอยู่แล้วมองว่าอย่างนั้น แต่ทีเนี้ยเราทำไงให้เขาเห็นว่าเราอะสามารถครีเอทีฟออกมา แล้วสามารถตอบปัญหาคนในปัจจุบันได้ แล้วก็ไปแก้ปัญหาต่างๆ ได้ แล้วมันแบบมีความสวยงามมีความดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การออกแบบนี้ก็ทำให้มันแบบเป็นก้อนอะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็ถือว่าสุดยอดแล้วอะไรเงี้ย
ตบมือ
ให้เกียรติมาก
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
ที่สุดที่สุด
เยี่ยม
เพราะ
นะครับ
ยอดเลยเนี่ย
ว่าเราควรจะมอบแบบเป็นแท่นเลยมอบแล้วก็ให้
เป็นแท่นเลย
เก๋ๆ
เป็นแท่นเป็น
ครับ
เป็นแท่นขึ้น
แท่นสูงขึ้นมานิดนึงใช่ไหมแล้วก็
แล้วก็ขึ้นไป
ครับผม
บอกว่าชาตะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้นั่นมันแบบศิลาวางหน้าหลุมไม่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
นะครับแต่เห็นเขาว่าเขาเตรียมไว้ให้พวกเราแล้วด้วยเหมือนกันครับผม
อ๋อ เหรอครับแม่
แต่นี่คือเรียกง่ายๆว่าเราเนี่ยชื่นชมกับทุกๆดีไซน์ฮีโร่จริงๆ
ครับ น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่างที่พวกเราบอกกันไว้
ครับผม
ค่ะ
นะครับว่าทุกคน ทุกภาคส่วน
แน่นอน
นะครับ ทุกช่วงอายุ
ครับผม
สามารถที่เป็นฮีโร่
ครับ
ส่งดีไซน์ของพวกคุณเข้ามาได้นะครับเพราะว่าถ้าคุณทำได้อย่างนี้แล้วเราก็
กู้ชาติครับโอ้โห
โอ้โหสุดยอด
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดครับผม
คือเราทุกคนเนี่ยจะมาร่วมกู้ชาติไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุเท่าไหร่สัญชาติไหนสีผิวอะไรไม่จำกัดด้วยว่าจะเป็น ชาวต่างชาติก็ได้นะถ้าเกิดว่าเขา
ส่งเข้ามาเลย
ส่งเข้ามาส่งเข้ามา
นะครับหรือน้องๆตัวเล็กๆทำงานศิลปะส่งคุณครูงานประดิษฐ์
ค่ะ
ครับ
ส่งคุณครู
ครับ
เอามาส่งมาให้พวกเรา
ครับ
พี่ๆครับคุณอาครับอย่างนี้กู้ชาติได้ไหมส่งมาเลยนะครับนี่นะ
ครับ
ไม่
ครับ
นะส่งมาที่นี่เลยที่
ต้องกลัวนะคะว่าผลงานนี้
ที่
อยู่ของ
จะเป็นยัง
อยู่นี่
เรานี่เลยนะครับ
ไงก็ส่งมาได้หมดเลยและเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ค่ะที่ช่องสถานีดีไซน์
นะครับ
AtDesignChannel เป็นประจำแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ค่ะเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา
ครับผม
เวลาดีๆแบบนี้มาพบกับพวกเราได้ใหม่และแน่นอนว่าสัปดาห์หน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกับซีรีส์อาหารกัน
อาหารไทยกู้ชาติกับพวกเราใน
ครับผม
ค่ะ
รายการดีไซน์กู้ชาติครับวันนี้เวลาหมดแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ